ครับ คุณพยงคุณจันทรากระจ่างแจ้ง ที่เป็นเจ้าภาพริเก ช่วยเหลือทางวัดหนองหวายไทยรามนะครับ สำหรับท่านใดที่สอบถาม เรื่องปฏิทินของเหล็กศรรามและกระเป๋าส้มนะครับอยู่ทางด้านขวามือทางด้านนู้นครับพี่น้องฝั่งรถตู้ พร้อมด้วยครีมกันแดดเฮเรนครีมมาร์กหน้าใส ของน้องน้ำเพชร และปลากระป๋องนิวสตาร์จากบ้านสามบ่อของน้องบิ๊ก และฝากพี่น้องติดตามภาพยนตร์ที่พระเอกศรรามแสดงพี่วันมาสอนนะครับจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ เดือนพฤษภา
ผู้ยอดชาย นายวายุ ไม่มุทะลุ ดุร้าย มาฝึก วิชาเชิงชาย เพื่อจะเป็นนาย วันหน้า พ่อของฉัน เป็นแม่ทัพ ทุกคน ยอมรับฝีมือ พี่ชายของฉัน ก็สร้างชื่อ จนคนลือ ทั่วลา ก็หวัง เอาไว้ สักวัน ที่ชื่อของฉัน จะกระชอน ยอมรับไปทั่ว พระนคร หวังไว้ แน่นอน หนักหนา เฝ้าคำนึง นึกถึงวัน ที่ โอกาสนั้น จะมา ผมวายุ เป็นน้องชายของแม่ทัพอัคนี ส่วนพ่อของผมเนี่ย ก็ได้เสียชีวิตกลางสนามรบ เป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินชัยปุระ